สำนักวิเคราะห์ต่างๆนะครับก็ระบุว่าทั้งเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่า เรื่องของความชัดเจนนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจจากทางภาครัฐนะครับรวมถึงเรื่องของปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐนะครับที่ทางการลดดอกเบี้ยจึงทำให้ฟันโฟลนั้นไหลเข้าหุ้นไทยอย่างต่อเนื่องครับวันนี้ที่สุดแล้วในตลาดหุ้นไทยยังคงปิดบวกต่อเนื่องนะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ จุด ปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า จุดนะครับมุมมองของสำนักวิเคราะห์ต่างๆ คุณวีรวัฒน์วิโรจน์โภคานะครับท่านผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนบลป เอส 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 International เนี่ยก็บอกว่าช่วงเช้าเนี่ยนะฮะปัจจัยก็หนุนต่อเนื่องเลยนะครับเรื่อยมาจนถึงปิดตลาดความสำคัญของเรื่องค่าเงินบาทที่แข็งค่าเป็นตัวที่หนุนให้ต่างชาติยังคงไหลเข้ามาซื้อหุ้นไทยนะครับมีแรงซื้อสลับกลุ่มมาเล่นกลุ่มค้าปลีกแล้วก็อสังหาริมทรัพย์ที่ราคายังและกาดหรือว่าปรับเพิ่มขึ้นไม่มากนักขณะเดียวกันนักลงทุนก็มีความคาดหวังมากยิ่งขึ้นนะครับว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในสัปดาห์นี้เนี่ยมีโอกาสลดดอกเบี้ยสูงกว่าร้อยละ ศูนย์จุดห้า ฮะซึ่งจุดนี้จะเป็นเซนิเมนต์เชิงบวกหนุนให้ตลาดหุ้นกลุ่มประเทศเกิดใหม่ ก็คือ Emerging Market นะครับรวมถึงตลาดหุ้นไทยเนี่ยได้รับอานิสงส์เชิงบวกไปด้วยคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับกรรมการผู้จัดการสายงานค้าหลักทรัพย์หลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยก็บอกว่าหุ้นไทยที่ปรับตัวโดดเด่นเนี่ยก็ถือว่าเด่นกว่าภูมิภาคเอเชียจริงๆนะครับปัจจัยหลักหนุนยังคงมาจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าทำให้แรงซื้อจากนักลงทุนต่างชาติไหลเข้ามาต่อเนื่องโดยเฉพาะหุ้นใหญ่นะครับที่เป็น value play เช่นค้าปลีกโรงพยาบาลที่ถือว่ามีการแวะเวียนเปลี่ยนกลุ่มเล่นนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีแรงซื้อหุ้นกลุ่มแบงก์และก็สื่อสารไปมากแล้วแล้วก็ยังมีเซนิเมนต์หนุนจากการเปิดขายกองทุนวายุภักษ์เป็นวันแรกด้วยคุณปาล์มฮะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องติดตามเลยในเรื่องของบาทแข็งหนุนทั้งเรื่องของ
ครับ
flow จากต่างชาติไหลเข้า แล้วก็การกำหนดนโยบายการเงิน จริงๆ ไม่เพียงแต่เฟดเท่านั้นนะคะยังมีของฝั่งอังกฤษ
ครับ ครับ
แล้วก็ฝั่งของญี่ปุ่นด้วยที่จะส่งผลต่อการตัดสินใจดำเนินนโยบายการเงิน แล้วก็ทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนในบ้านเราด้วยค่ะ
ใช่ครับปัจจัยทั้งในทั้งต่างประเทศเห็นได้ชัดว่าค่อนข้างจะเกื้อหนุนนะครับแต่ทีนี้เรื่องของบาทแข็งไม่ใช่แค่มีผลต่อเรื่องของฟันโฟที่ไหลเข้าเท่านั้นในแง่ของผู้ส่งออกเนี่ยนะฮะมันก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ได้รับผลกระทบเช่นกันดังนั้นเองคุณพิชัยนริธพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเตรียมหารือกับคุณเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธนะครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยในเร็วนี้ฮะเพื่อดูแลค่าเงินบาทที่แข็งค่าเร็วมาอยู่ที่ สามสิบสาม บาทต่อดอลลาร์แข็งค่าขึ้นถึงร้อยละ ห้าถึงหก ภายในเดือนเดียวส่งผลกระทบอย่างมากต่อผู้ส่งออกนะครับโดยเฉพาะสินค้าเกษตรที่กำไรเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยกันอยู่แล้วนะครับนอกจากนี้ยังมีการเสนอให้มีการลดดอกเบี้ยด้วยครับเนื่องจากว่าตอนนี้เงินเฟ้อนี่ก็ลดลงขณะที่เฟดก็เตรียมลดดอกเบี้ยกันแรงๆเนี่ยดังนั้นแบงก์ชาติควรปรับลดดอกเบี้ยเช่นกันเพื่อเป็นการลดสภาพปัจจัยนะครับที่เป็นภาระค่าครองชีพต่างๆด้วยแล้วก็มีเรื่องของสภาพคล่องนะครับต้องดันเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับเพราะปัจจุบันนี้ เอส เอ็ม อี ประสบปัญหาขาดสภาพคล่องซึ่งเป็นความเดือดร้อนที่ต่อเนื่องมาจากผลกระทบในช่วงโควิดนั่นเองครับ
ค่ะพอเราพูดถึงทิศทางของดอลลาร์บาทนะคะ เราจับตาหน่อยเพราะอัตราแลกเปลี่ยนโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่าเงินบาทนะคะไม่เพียงแต่บาทเท่านั้น
ครับ
แต่ยังเป็นสกุลเงินในภูมิภาคอย่างตลาดเกิดใหม่เนี่ยแข็งค่ากันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ครับ
แล้วเงินบาทเราเราเห็นเมื่อเช้านี้ขึ้นไปแตะ สามสิบสามบาท ยี่ สิบสอง สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ท่ามกลางการคาดการณ์รวมไปถึงการประชุมกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางหลักต่างๆ ทั่วโลกนะคะที่เราจับตามองกันหน่อยแน่นอนส่งผลต่อในเรื่องของ fund flow แล้วก็มุมมองการลงทุนค่ะ ไปดูตลาดอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างประเทศในไทยเปิดตลาดวันนี้ แปดโมงครึ่งเนี่ยค่าเงินบาทเคลื่อนไหวแตะระดับ สามสิบสามบาทยี่สิบสอง สตางค์ต่อดอลลาร์ค่ะ ส่งผลทำสถิติแข็งค่าที่สุดในรอบ สิบเก้า เดือนครั้งใหม่ หรือว่านับตั้งแต่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ หก กันยายนนะคะ เงินบาทแข็งค่าขึ้นมาที่ สามสิบสามบาทสี่สิบเก้า สตางค์ ถือเป็นการแข็งค่ามากที่สุดในรอบ สิบเก้า เดือน แล้วเมื่อเทียบกับช่วง หนึ่ง เดือนก่อนหน้าก็คือตรงกับวัน หก กันยา นับถอยหลังไป หนึ่ง เดือน ก่อนหน้าก็คือ หก สิงหาคมเนี่ย เงินบาทเพิ่งอยู่ที่ สามสิบห้าบาทสี่สิบเก้า สตางค์เท่านั้นเอง นั่นหมายถึงค่าเงินของไทยแข็งค่าขึ้นไปประมาณร้อยละ ห้าจุดหก ทีเดียว ทีนี้มุมมองของ Bloomberg ค่ะ สำนักวิจัย Bloomberg Intelligence ค่ะ พูดถึงไตรมาส สาม นะ ปัจจุบันค่าเงินสกุลสำคัญในประเทศเกิดใหม่ล้วนแข็งค่าขึ้นอย่างมากเลยค่ะ ให้ผลตอบแทนเรียงลำดับตามนี้อันดับหนึ่ง เงินบาทนะคะ ไทยเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาร้อยละ สิบจุดสาม อันดับสองคือริงกิตมาเลเซียค่ะ แข็งค่าร้อยละ เก้าจุดสาม อันดับสาม รูเปียอินโดนีเซีย แข็งค่าร้อยละ หกจุดสี่ อันดับสี่คือเปโซของฟิลิปปินส์แข็งค่าร้อยละ สี่จุดเจ็ด อันดับห้าก็คือสลอตตี้โปแลนด์แข็งค่าร้อยละ สี่จุดสอง วอนเกาหลีใต้มาเป็นอันดับหกค่ะร้อยละ สามจุดเจ็ด ฟอเรนฮังการีร้อยละ สามจุดสี่ โคโรนาของเช็กร้อยละ สามจุดหนึ่ง แล้วก็แรนของแอฟริกาใต้ร้อยละ สองจุดหก อันดับสิบคือหยวนของจีนแข็งค่าร้อยละ สองจุดสาม เลย อันนี้คือไล่เลียงอันดับหนึ่งถึงสิบนะคะ จะเห็นว่าทิศทางของดอลลาร์บาทในบ้านเราคุณตั๊กแข็งค่ามากที่สุดนะ
ครับ อืม
ถ้าเทียบกับตลาดเกิดใหม่ทั้งหลาย
ครับ
คือแข็งค่าขึ้นมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยขึ้นมาเกือบกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
ใช่ครับ ในเชิง fund flow ก็ดีแหละ
ค่ะ
ในมุมของการลงทุนที่เป็นตลาดทุนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดภาค
ค่ะ
real sector หรือว่าเศรษฐกิจจริง การบ้านหลักที่หลังจากนี้เองเนี่ยต้องดูแลกันไปเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของการส่งออก และต้องไม่ลืมอีกขาหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
การท่องเที่ยวนะครับเงินบาทที่แข็งค่าแบบนี้เนี่ยท่องเที่ยวถือว่าเป็นขาหลักของเราเลยในการค้ำยันเศรษฐกิจเมื่อบาทแข็งค่าขึ้น
ใช่ค่ะ อืม
ความน่าสนใจในการเที่ยวไทยอาจจะมีปัญหาหรือเปล่า เพราะว่าเงินที่เขา twist มาเพื่อมาท่องเที่ยวไทยเนี่ยก็ได้ค่าลดลงไปด้วยคุณปา
ใช่ค่ะ แล้วจุดสำคัญที่เป็นจุดสมดุลที่เหมาะสมที่สุดแล้วจะเป็นระดับไหนนะคะ
ครับ
คุณพูนพานิชพิบูลค่ะ นักกลยุทธ์ตลาดเงินตลาดทุนกรุงไทย Global Market ของธนาคารกรุงไทย พูดถึงกรอบเงินบาทวันนี้คาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบสามบาทสิบ ถึง สามสิบสามบาทสามสิบ ส่วนกรอบสัปดาห์นี้มองไปที่ สามสิบสาม ถึง สามสิบสี่บาทสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์ โดยเฉพาะสัปดาห์นี้ความผันผวนในตลาดการเงินจะยิ่งสูงขึ้นอีกค่ะ ในช่วงตลาดรับรู้ผลการประชุมบรรดาธนาคารกลางหลักของโลกทั้งธนาคารกลางของสหรัฐ ธนาคารกลางอังกฤษ แล้วก็ธนาคารกลางญี่ปุ่น จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ทั้งหมดนะคะ ทีนี้แนวโน้มค่าเงินยังมีโอกาสทยอยอ่อนค่าลงอีกค่ะ หากผลการประชุมเฟดเป็นไปตามที่ประเมินไว้ก็คือไม่เร่งลดดอกเบี้ย มุมมองใหม่ของทิศทางก็ไม่ได้สะท้อนแนวโน้มการเร่งลดดอกเบี้ยอย่างที่ตลาดกำลังคาดหวัง ในขณะเดียวกันคุณพูนก็บอกว่าควรจับตาทิศทางการเคลื่อนย้ายเงินทุนของนักลงทุนต่างชาติด้วยค่ะ รวมไปถึงการเคลื่อนไหวของราคาสินค้าโภคภัณฑ์โดยเฉพาะทองคำติดตามทิศทางเงินหยวนจีนหลังรายงานข้อมูลเศรษฐกิจจีนออกมาย่ำแย่กว่าที่คาดการไว้นะคะนี่เป็นประเด็นที่เราต้องจับตาใกล้ชิดในสัปดาห์นี้เลยค่ะ
ฟังเรื่องตัวเลขของตลาดหุ้นมาแล้วเรื่องของค่าเงินบาทมาแล้วนะครับมาฟังผู้ที่ดูแลในเรื่องของตลาดทุนโดยตรงอย่างผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์กันดีกว่านะครับดร.ภากร ปีตธวัชชัยท่านกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับก็ได้ให้ข้อมูลกันไว้ก่อนที่ท่านจะครบวาระในช่วงวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้นะครับก็เชื่อมั่นว่าเซนิเมนต์ของตลาดหุ้นไทยช่วงหลังจากนี้ยังคงมีทิศทางที่ดีขึ้นหลังจากช่วงที่ผ่านมานะครับเรามี turning point สำคัญทางเรื่องแนวโน้มความชัดเจนเรื่องของนโยบายภาครัฐนะครับเรื่องของแนวโน้มทิศทางนโยบายการเงินในต่างประเทศรวมถึงเรื่องของความชัดเจนต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นจากเรื่องการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจนั่นเองครับ ดร.ภากร ปีตาธวัชชัยนะครับกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยท่านก็เปิดเผยมุมมองต่อทิศทางตลาดหุ้นไทยรวมถึงภารกิจที่อยากให้ผู้จัดการคนใหม่สานต่อก่อนที่ท่านจะหมดวาระในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้นะครับก็บอกว่าที่ผ่านมาตลาดหลักทรัพย์พยายามปรับปรุงประสิทธิภาพในการแข่งขันของตลาดหุ้นไทยให้แข่งขันกับตลาดโลกได้ทำให้โครงสร้างพื้นฐานของตลาดทุนการลงทุนของไทยนี้ไม่ซับซ้อนแล้วก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับมีเรื่องของการประกอบธุรกิจที่ขยายตัวต้นทุนการระดมทุนก็ต่ำแล้วก็สุดท้ายทำให้ภาคการเงินและก็ธุรกิจเดินหน้าสู่ความยั่งยืนนะครับมีการปรับตัวความรู้ทางด้านการเงินการลงทุนช่วยให้ตลาดทุนไทยเนี่ยพัฒนาได้ต่อเนื่องซึ่งก็มีส่วนทำให้เซนิเมนต์หุ้นเนี่ยดีขึ้นต่อเนื่องนั่นเองฮะทีนี้เมื่อถามว่ามองระยะต่อไปเนี่ยผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์มองอย่างไรนะฮะท่านก็บอกว่าแนวโน้มการฟื้นตัวของตลาดหุ้นไทยคงดีขึ้นต่อเนื่องจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐนะครับเตรียมจะปรับลดดอกเบี้ยซึ่งจะช่วยเติมสภาพคล่องให้กับตลาดทั่วโลกช่วยให้เศรษฐกิจฟื้นตัวนะครับความขัดแย้งระหว่างประเทศไม่ได้รุนแรงขึ้นขณะที่ในประเทศเนี่ยเศรษฐกิจก็มีการฟื้นตัวชัดเจนนักท่องเที่ยวก็เข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับการส่งออกก็เติบโตทิศทางค่าเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นนะครับร้อยละหกในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์หนุนให้ฟันโฟต่างชาติไหลเข้าต่อเนื่องนั่นเองก็สะท้อนถึงตัวเลขตลาดหุ้นไทยนะครับที่ดีขึ้นและก็ผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนที่ดีขึ้นด้วยคุณปากฮะ
ใช่ค่ะประมาณ แปดร้อย กว่าบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยทำให้เป็นคาดหวังแล้วก็เป็นมุมมองในเชิงบวกนะคะเข้าสู่ไตรมาสสามไตรมาสสี่ถึงความสามารถในการทำกำไรของบรรดาบริษัทจดทะเบียนด้วยค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับทีนี้สิ่งที่ท่านผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับอยากฝากฝังผู้จัดการคนใหม่นั่นก็คือเรื่องของตลาดทุนโลกนะครับเศรษฐกิจโลกมีความท้าทายเปลี่ยนแปลงเร็วการเปลี่ยนแปลงดูแลตลาดหุ้นไทยระยะต่อไปก็ต้องอาศัยข้อมูลนะครับแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงที่โลกที่รวดเร็วนะฮะทำให้ตลาดทุนไทยเนี่ยแข่งขันได้เราลองไปฟังเสียงดร.ภากรกันครับ
อยากจะเรียนนะครับว่า Fund Inflow ที่เข้ามาเนี่ยมันมาจาก สอง ปัจจัยอย่างที่ผมได้เรียนทั้งปัจจัยภายในและภายนอก ปัจจัยภายนอกก็คือเศรษฐกิจโลกดีขึ้น ความไม่แน่นอนลดลงนะครับ ดอกเบี้ยที่ลดลง สภาพคล่องที่สูงขึ้น ในขณะเดียวกันในขณะเดียวกันปัจจัยในประเทศก็คือเศรษฐกิจไทยเริ่มฟื้นตัว บริษัทจดทะเบียนไทยมีกำไรสูงขึ้นนะครับ ค่าเงินบาทที่แข็งขึ้น สิ่งเหล่านี้ครับคือสิ่งที่ทำให้ Fund Inflow เนี่ยกลับมาอย่างชัดเจนแล้วก็กลับมาอย่างต่อเนื่อง และผมเชื่อว่าครับตอนนี้เนี่ยจากการที่รัฐบาลมีนโยบายที่ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวายุภักษ์ไทย อี เอส จี ต่างๆเนี่ยน่าจะทำให้ Fund Flow เนี่ยยังไหลกลับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วถ้าเกิดเศรษฐกิจเราฟื้นตัวต่อ ผมว่าตรงนี้ครับจะเป็นจุดที่ทำให้เป็น turning point นะครับ
นอกเหนือจากตลาดเงินตลาดทุนวันนี้พาไปดูนโยบายของรัฐบาลกันบ้างนะคะในการดูแลเรื่องของระบบคมนาคมค่ะคือมีการหารือแล้วก็ผนึกกำลังกันนะคะระหว่างกระทรวงคมนาคมกับกระทรวงการคลังเล็งที่จะตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานซื้อคืนสัมปทานบริหารรถไฟฟ้ากลับมาเป็นของรัฐนะคะแล้วก็มีการคาดการณ์ถึงรถไฟฟ้าเจ็ดสายจะใช้วงเงินประมาณ
ครับ
ห้าแสนล้านค่ะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยจากท่านปลัดกระทรวงการคลังคุณลวรณแสงสนิทเปิดเผยค่ะว่ากระทรวงการคลังโดยสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือสครอยู่ระหว่างการหารือกับกระทรวงคมนาคมถึงแนวคิดจัดตั้งกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเพื่อซื้อสัมปทานการบริหารโครงการรถไฟฟ้าจากภาคเอกชนคืนกลับมาเป็นของรัฐบาลและกำหนดค่าโดยสาร ยี่สิบ บาทตลอดสายจะมีการนัดหารือกันเพื่อหาแนวทางผลักดันเรื่องนี้ต่อไปแนวคิดนี้ค่ะคือกระทรวงการคลังก็จะต้องมีการตั้งกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานขึ้นมาลักษณะเป็นกองทุนรวมระยะยาวแล้วก็มีการเปิดขายหน่วยลงทุนให้กับประชาชนหรือนักลงทุนสถาบันนำเงินจากหน่วยลงทุนนั้นไปซื้อสัมปทานรถไฟฟ้าทุกสายที่เป็นของเอกชนมาเป็นของรัฐจากนั้นก็นำรายได้แล้วก็กำไรจากค่าโดยสารมาจ่ายเป็นผลตอบแทนให้กับนักลงทุนนั่นเองค่ะทีนี้มีการประเมินนะคะว่าหากรัฐบาลจะใช้เงินซื้อสัมปทานโครงการรถไฟฟ้าจากเอกชนกลับมาทั้งหมดจำนวนเจ็ดโครงการอาจจะต้องใช้เงินกว่า ห้าแสนล้านบาททีเดียวมุมมองนะคะต่อบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าเนี่ยหยวนต้ามองว่าการจัดตั้งกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานรับซื้อคืนรถไฟฟ้าแล้วก็แนวคิดจัดเก็บค่าธรรมเนียมรถติดนะก็จะเป็นผลบวกต่อ บี อี เอ็ม ค่ะได้รับเงินพร้อมผลตอบแทนจับตาหน่อยผลงานไตรมาสสามกำไรทุบสถิตินะคะสำหรับหุ้น
ครับ
บี อี เอ็ม ก็ถือว่าเป็นปัจจัยเฉพาะตัวสำหรับเรื่องนี้เหมือนกัน
อืมฮึ ครับ ครับ ก็เป็นแนวนโยบายส่วนหนึ่งนะครับที่ต้องรอการหารือระหว่างทางกระทรวงการคลังกับทางคมนาคมด้วย
ค่ะ
ที่แน่ๆก็คือแนวทางการจัดตั้งเป็นกองทุนเนี่ยต้องดูรายละเอียดหลังจากนี้ เปิดให้ประชาชนโดยทั่วไปซื้อหาอย่างไรกันบ้างนะครับ เพื่อนำมาใช้ในการจัดทำนโยบายต่างๆของภาครัฐในอนาคตฮะ
ใช่ค่ะก็วางรากฐานในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานด้วยแล้วก็ในรูปแบบของกองทุนโครงสร้างพื้นฐานหลักทรัพย์ฟิลิปล่ะประเมินยังไงบ้างค่ะบอกว่าตลาดหุ้นไทยก็มีแรงหนุนค่ะจากความคาดหวังแรงหนุนกองทุนวายุภักษ์อย่างวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดทำการจองหน่วยลงทุนก็คาดว่าหุ้นที่เป็นเป้าหมายก็จะได้รับเซนติเมนต์ในเชิงบวกด้วยแล้วก็ยังมีแนวโน้มดอกเบี้ยสหรัฐขาลงค่ะหลังจากโจนฟอสเป็นอดีตที่ปรึกษาอาวุโสของประธานเฟดบอกว่าหากเจ้าหน้าที่เฟดได้ข้อสรุปว่าพวกเขามีแนวโน้มปรับลดดอกเบี้ยลงร้อยละ ศูนย์จุดห้า ในเดือนพฤศจิกายนหรือธันวาคมเช่นเดียวกับความหวังของอดีตประธานเฟดนิวยอร์กคุณเบลนะคะบอกว่ามีโอกาสอย่างมากเลยที่เฟดจะปรับลดดอกเบี้ยลงร้อยละ ศูนย์จุดห้า ในการประชุมสัปดาห์นี้ก็ลดแรงกดดันให้หุ้นทั้งกลุ่มอสังหาริมทรัพย์การเงินแล้วก็ค้าปลีกด้วยค่ะ
มาติดตามเศรษฐกิจจีนกันบ้างนะครับจีนเองเนี่ยเดิมทีหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าปีนี้น่าจะเริ่มมีการฟื้นตัวนะครับเพราะว่าตัวเลขเนี่ยถือว่าตกต่ำมานานแล้วก็ตลาดหุ้นของจีนเนี่ยมีแรงขายออกไปต่อเนื่องนะครับแต่ปรากฏแล้วการที่ตลาดหุ้นจีนไม่ฟื้นตัวมันก็มาจากภาพของเศรษฐกิจนั่นเองนะครับที่ยังคงอ่อนแออยู่ล่าสุดนี้สำนักต่างประเทศอย่างโกลแมนซัคนะครับก็ออกมาลดคาดการณ์เศรษฐกิจปีนี้เหลือโตไม่ถึงร้อยละห้านะฮะโตแค่ร้อยละ สี่จุดเจ็ด เท่านั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการที่ตัวเลขโตต่ำแบบนี้เองเนี่ยสำหรับจีนนะครับภาครัฐจะมีการกระตุ้นเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรฮะ โกลแมนแซกแล้วก็ซิตี้กรุ๊ปนะครับปรับลดคาดการณ์การขยายตัวเศรษฐกิจจีนในปี หกเจ็ด ลงสู่ระดับร้อยละ สี่จุดเจ็ด หลังจากที่จีนก็เปิดเผยตัวเลขผลผลิตอุตสาหกรรมนะครับชะลอตัวลงแต่ตัวเลขต่ำสุดในรอบ ห้า เดือนในเดือนสิงหาคมนี้โดยก่อนหน้านี้โกลแมนแซกนะครับคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจีนในปี หกเจ็ด จะขยายตัวที่ร้อยละ สี่จุดเก้า ขณะที่ซิตี้กรุ๊ปนะครับคาดการณ์ว่าจะขยายตัวที่ร้อยละ สี่จุดแปด ครับ รอยเตอร์เขารายงานนะครับว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจที่อ่อนแอของจีนในเดือนสิงหาคมเนี่ยส่งผลให้ทั่วโลกกลับมาจับตาเศรษฐกิจจีนที่ฟื้นตัวอย่างเชื่องช้าและยังสะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมเพื่อพยุงอุปสงค์ในประเทศให้ฟื้นตัวขึ้นนอกจากนี้เศรษฐกิจที่ยังเติบโตอย่างอ่อนแอนะครับยังทำให้โบรกเกอร์รายใหญ่ระดับโลกหลายแห่งพากันปรับลดคาดการณ์นะครับเศรษฐกิจจีนลงสู่ระดับต่ำกว่าเป้าหมายที่รัฐบาลจีนกำหนดไว้ที่ร้อยละห้าทีเดียวคุณปา
โอ้จริงๆถือเป็นเป้าหมายที่ยึดถือกันมาตั้งแต่ต้นปีเลยที่ร้อยละห้าพร้อมด้วยมาตรการที่คลอดออกมานะคะทั้งมาตรการขับเคลื่อนตลาดทุนมาตรการที่สนับสนุนการเติบโตของอสังหาริมทรัพย์ด้วยถือเป็นความท้าทายที่สำคัญที่เราต้องจับตามองเลย
ครับ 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 ใช่เดิมทีหลายคนคาดหวังว่ามาตรการอสังหาจะออกมาช่วยได้บ้างแต่ดูแล้วตลาดดูจะค่อยไม่ค่อยเชื่อมั่นเท่าไหร่นะฮะน่าจับตาว่าหลังจากนี้มาตรการรัฐจะมีอะไรออกมาบ้างทีนี้ย้อนกลับไปดูตัวเลขนะครับที่รายงานเมื่อวันเสาร์เนี่ยปรากฏว่าการผลิตอุตสาหกรรมนะครับสิงหาคมโตแค่ร้อยละ
ค่ะ
สี่จุดห้า นะฮะชะลอตัวลงจากเดือนกรกฎาคมที่โตร้อยละ ห้าจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวเลขที่โตช้าที่สุดนับตั้งแต่มีนาคมปีนี้ฮะแล้วก็ยอดค้าปลีกนะครับที่เป็นมาตรวัดการจับจ่ายใช้สอยในประเทศขึ้นเพียงแค่ร้อยละ สองจุดหนึ่ง ในเดือนสิงหาคมนะฮะชะลอตัวลงอย่างมากจากเดือนกรกฎาคมที่โตร้อยละ สองจุดเจ็ด ขณะที่นักวิเคราะห์เนี่ยคาดการไว้ว่าจะโตร้อยละ สองจุดห้า นะครับโกลแมนแซกเขาก็เลยระบุในรายงานเมื่อวันอาทิตย์นะครับว่าจีนมีความเสี่ยงมากขึ้นที่จะพลาดเป้าการเติบโตที่ระดับประมาณการร้อยละ ห้า ในปีนี้ด้วยเหตุนี้นะครับอาจจะมีความเป็นเป็นเร่งด่วนนะฮะที่จะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้นแล้วก็โกลแมนแซกยังคงคาดการณ์ จี ดี พี ในปี หกแปด ที่ร้อยละ สี่จุดสาม ซึ่งต่ำกว่า ห้า ค่อนข้างจะมากทีเดียวฮะส่วน Citigroup เนี่ยปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ปี หกแปด นะครับลงสู่ร้อยละ สี่จุดสอง จากร้อยละ สี่จุดห้า ด้วยเหตุผลเดิมๆนะครับความอ่อนแอทางด้านอุปสงค์ภายในประเทศนั่นเองครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN รู้ทันลงทุนนะครับและอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์และติดตามรายการของเราทุกช่องทางออนไลน์แล้วคุณจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆไปจนถึงรายการสดคุณภาพจาก TNN ช่อง สิบหก ครับ